จงคุกเข่าต่อหน้าข้า
จงรับท่านจากสวรรค์
เฮ้ย
กฎของ
ลงไปซะ
ที่เหลือด้วยนะ
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
กฎของ
เฮ้ย พังไปซะจ้า
ที่เหลือด้วยนะที่เหลือด้วยนะ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
จ้า สำเร็จ
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ปีกแห่งความมืด
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ ลงไปซะ ความมืดอันเปล่งประกาย
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
จ้ะ
แล้วหู เอาลงมาข้า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
ถ้าเจ้ารอดชีวิตไปได้ข้าจะตบรางวัลให้
ลงนรกไปซะ ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
ปีกแห่งความมืด
ลงโทษประหาร
อย่ามาเร่งสิเดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
ลงนรกไปซะ
จ๋า
จงรับท่านจากสวรรค์
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
อย่า
ปีกแห่งความมืด
ดูให้ดีพลังของจักรพรรดิ
บทขยี้ให้แหลกเป็นชิ้น
ความมืดอันเปล่งประกาย ลงไปซะ จงสิโรราบพลังแห่งการทำลาย
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
บทเพลงแห่งการรักษา